คลิปนี้ผมจะมาแจกสูตรเทรดที่แม่นยำและง่ายที่สุดแล้วครับมือใหม่ก็ใช้ได้ดูจบแล้วสามารถนำไปทำกำไรได้เลยครับติดตามดูคลิปนี้ไปพร้อมกันครับมันไม่ถึง15นาทีเลย3 2 1ละ โอ้โห win นะครับ5วินาทีนะเพื่อนโอ้โหปิ่มมากมาแกว่งตอนนี้พอดีเอาเป็นไงเป็นไงเป็นไง3 2 1และโอ้โห และโอ้โห หมายสุดท้ายของรอบนี้นะ3 2 1และ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเทรดในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์การใช้เทคนิคนี้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มวันที่ 12 ผลลัพธ์เท่านี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับวันเสาร์นะครับเป็นตลาด OTC นะครับก็จะเบาๆหน่อยก็จะประมาณนี้นะครับและวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราวันนี้ผลลัพธ์เท่าไหร่ค่อยไปรวมตอนท้ายคลิปก็แล้วกันเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับและสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี iq option นะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้และรับเงิน demo ไปใช้ฟรีๆ 10,000 เหรียญนะครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถส่ง ID ของบัญชีเทรดนะครับให้กับแอดมินเพื่อขอรับสคริปต์ Thunder ไปใช้แบบฟรีๆได้เลยครับเพื่อนๆครับวิธีการนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ใส่อีเมลนะครับแล้วก็ใส่ password นะครับตามใจชอบได้เลยแล้วก็เลือกบัญชีพำนักแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยครับปึ๊กพอเพื่อนๆเข้าไปแล้วเพื่อนก็จะได้บัญชี iq option ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับเทคนิคของเรานะครับเราจะใช้กราฟเป็นแท่งเทียน1นาทีนะครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถตั้งค่ากราฟตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับมาที่มุมซ้ายล่างนะครับตรง chart type ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเลือก candle ได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็นแท่งเทียนแล้วนะครับแต่แท่งเทียนมันจะเป็นแท่งเทียน5วินาทีอยู่นะครับที่เราจะใช้คือใช้แท่งเทียน1นาทีนะครับคำว่าแท่งเทียน5วินาทีก็คือแท่งเทียนจะนับถอยหลังถึง0 0แล้วก็ขึ้น4 3 2 1 0ปุ๊บมันก็จะขึ้นแท่งใหม่ถ้าเป็นแท่งเทียน1นาทีมันก็จะนับถอยหลังแบบนี้เหมือนกันแต่นับถอยหลังตั้งแต่59วินาทีนะครับตอนนี้50วินาทีอย่างนี้นะครับมันก็จะนับถอยหลังลงไปจนถึง0แล้วมันก็จะขึ้นแท่งใหม่ที่59วินาทีนี่คือแท่งเทียน1นาทีนะครับต่อไปนะครับเรามาเลือกคู่เงินคู่เงินที่ใช้ส่วนมากนะครับที่เราใช้จะเป็นคู่เงิน EU EJ GU GJ UJ EG นะครับแนะนำให้เลือกดิจิตอลนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเทรดชนะเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์สูงที่สุดแล้วนะครับเอาเลือก EG ขึ้นมาแล้วกันนะครับวิธีการเทรดนะครับเพื่อนๆมาที่ทางฝั่งขวามุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับเราจะใส่ได้ต่ำสุดก็คือ30 บาทนะครับใส่ไปแล้วนะเลือกเวลานะครับเวลาให้เราเลือกเป็น1นาทีตลอดนะครับเสร็จปุ๊บวิธีการใช้งานก็คือเราจะรอให้เวลาตรงนี้เหลือ31วินาทีแล้วเราก็จะกดถ้าเรากดขึ้นแล้วแท่งเทียนขึ้นถ้ามันปิดสีเขียวเราก็ชนะถ้าปิดสีแดงเราก็แพ้ตอนนี้เหลือเวลาอยู่อีก11วินาทีนะครับแล้วเราจะลองกดขึ้นแล้วกันตอนเป็น31วินาทีนะครับ ภายใน 1 นาทีนี้นะครับ ถ้าแท่งเทียนขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับ เราก็จะได้ 26 บาท 50 สตางค์นะครับ แต่ถ้าแท่งเทียนเป็นสีแดง เราก็จะเสีย 30 บาทไป เราดูอีก 30 วินาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้แท่งเทียนกำลังขึ้นไปเหลืออีก 10 วินาที ถ้าแท่งเทียนยังเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เราจะได้เงิน 26 บาท 50 สตางค์นะครับ 88%นั่นเอง นี่คือวิธีการใช้งาน iq option แบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้ครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการเทรดในรอบนี้นะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเพื่อนๆได้สคริปต์ Thunder จากแอดมินแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เซฟไว้นะครับ จะเก็บไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ตอนนี้ไอ้เก็บไว้ที่รายการดาวน์โหลดใน MacBook นะครับ ต่อไปนะครับวิธีการเอา Thunder มาใช้งานนะครับมาที่มุมซ้ายล่างตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาที่แท็บข้างบนนะครับสคริปต์อยู่ตรงนี้นะครับ มาที่ Add Manually นะครับ มันจะให้เราใส่โค้ดที่อยู่ในสคริปต์ Thunder นะครับ เดี๋ยวเราเปิดสคริปต์ขึ้นมาก่อน เปิดสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะ Copy ทั้งหมดนะครับ Copy ทั้งหมดเลย แล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ Ctrl A อีกทีหนึ่งแล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็ Save นะครับ เท่านี้เราก็จะได้สคริปต์ Thunder ไว้ใช้แล้วนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ Indicator ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าสคริปต์แล้วตรงนี้นะครับ ให้กดเลย ค่าต่างๆ ตามนี้แหละ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้สคริปต์ Thunder นะครับ ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับสคริปต์ Thunder ใช้งานยังไงนะครับ ถ้า Thunder ชี้ขึ้นนะครับ ภายใน 3 แท่งมีโอกาสขึ้นนะครับ ถ้า Thunder ชี้ลงภายใน 3 แท่งมีโอกาสลงนะครับ ตอนนี้ยังชนะดีอยู่ แต่ว่าเราจะใช้ indicator อีก 2 ตัวนะครับ แต่ละตัวจะคือ 1 เงื่อนไขของการใช้ร่วมกับ Thunder นะครับ เงื่อนไขแรกก็คือใช้ EMA 25 ร่วมกับ Thunder นะครับ เงื่อนไขที่ 2 คือใช้ Bollinger Band ร่วมกับ Thunder เพื่อนไปที่เงื่อนไขแรกกันก่อน ตั้งค่า Indicator นะครับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Moving Average แล้วก็มาที่ Moving Average อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็น 25 นะครับ แล้วก็ใช้เป็น EMA นะ สีไอ้ให้เป็นสีเหลืองก็แล้วกันนะครับ ขนาดของเส้นเป็นเส้นหนาสุดก็แล้วกันนะครับ สีกับเส้นเนี่ยสามารถตั้งค่าตามใจชอบได้เลยแล้วกด Apply เราก็จะได้เส้น EMA 25 ที่มีหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆพฤติกรรมของเส้น EMA 25 นะครับ ถ้าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น EMA 25 แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับ ถ้าแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น EMA 25 แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเทรนขาขึ้น แล้วมันจะใช้งานร่วมกับ Thunder ยังไงมาดูนะครับ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะครับ แท่งต่อไปมีโอกาสลง Thunder ชี้ขึ้น แท่งเทียนปิดเหนือเส้น EMA 25 แท่งต่อไปก็มีโอกาสขึ้น เท่านี้เลยนะครับ คือเทคนิคการใช้ EMA 25 ร่วมกับ Thunder นะฮะต่อไปเงื่อนไขที่ 2 การใช้ Thunder ร่วมกับ Bollinger Band มาตั้งค่า Bollinger Band กันก่อนนะครับ มาที่มุมซ้ายล่างนะครับ มาที่ Volatility นะครับ แล้วก็มาที่ Bollinger Band นะครับ ค่าต่างๆให้เป็น default เลยนะครับ แล้วก็สี ตั้งค่าตามใจชอบได้เลยเช่นกันนะครับไอ้ให้สีโซนกับตัวด้านบนให้เป็นสีแดงนะครับและขนาดของเส้นมีความหนาสุดนะครับเส้นตรงกลางของ Bollinger Band ไอ้ให้เป็นสีฟ้านะครับเพื่อจะได้ตัดกับเส้น EMA 25 ที่ตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเส้นกับตัวด้านล่างไอ้ให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เส้นหนาสุดนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งค่าตามใจชอบได้เลยนะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วกด Apply ก็จะได้ Bollinger Band หน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆเส้นกับตัวด้านบนเป็นสีแดงเส้นกับตัวด้านล่างเป็นสีเขียวเส้นตรงกลางเป็นสีฟ้านะครับพฤติกรรมของ Bollinger Band ก็คือเมื่อแท่งเทียนวิ่งขึ้นไปชนเส้นกับตัวของ Bollinger Band มันก็พยายามลงมานะครับลงมาแล้วนะครับมาเจอเส้นกับตัวของ Bollinger Band ด้านล่างมันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วมันจะใช้งานร่วมกับ Thunder ยังไงนะครับเมื่อ Thunder ชี้ลงแท่งเทียนปิดแล้วเนี่ยมีเส้นกับตัวของ Bollinger Band วิ่งพาดเนื้อเทียนแบบนี้นะครับแท่งต่อไปมีโอกาสลงถ้าไม่ลงแท่งแรกก็ลงแท่งที่2ของเราเป็นแบบ martingale นะครับจะไปครบ3ไม้นะครับถ้าครบ3ไม้แล้วไม่ผ่านก็ stop loss นะครับมาดูขาขึ้นกันบ้างนะครับ Thunder ชี้ขึ้นนะครับแท่งเทียนปิดแล้วมีเส้นกับตัวของ Bollinger Band วิ่งพาดเนื้อเทียนแบบนี้นะครับแท่งต่อไปมีโอกาสขึ้นเห็นไหมนี่คือวิธีการใช้ Thunder ร่วมกับ Bollinger Band นะครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่า
การเทรดมีความเสี่ยงสูงควรศึกษาและพิจารณาให้รอบคอบก่อนลงทุนเงินลงทุนของท่านอาจสูญเสียได้ทั้งหมด
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาเริ่มต้นที่ 83,500 บาทนะเดี๋ยวมาดูว่าถ้ามีอะไรเข้าเงื่อนไขเราจะเข้าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับยังไม่มีอะไรเข้าเงื่อนไขเลยอันนี้เข้าเงื่อนไขนะแต่ว่ามันขึ้นไปแล้วไงถ้ามันลงมารับนะครับภายในเวลานะเราจะเข้าจะลงมารับภายในเวลาไหมอ้าวหมดเวลาแล้วอันนี้เข้าเงื่อนไขเหมือนกันนะลักษณะแบบนี้นะครับ Thunder ชี้ขึ้นนะครับแท่งเทียนเมื่อปิดแล้วเนี่ยมีเส้นกับตัวของ Bollinger Band พาดผ่านแบบนี้นะครับแท่งต่อไปก็มีโอกาสขึ้นแต่ว่าเรามาเปิดมาไม่ทันไม่ว่าแท่งเทียนจะปิดเป็นแท่งสีเขียวหรือว่าสีแดงก็แล้วแต่นะครับเข้าเงื่อนไขก็ได้หมดแท่งนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ Thunder ชี้ลงนะครับแท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะครับแท่งต่อไปมีโอกาสลงนะครับเราเข้าไม้นี้ไปที่ 10,000 บาทนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อนถ้าแท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 เนี่ยมันจะกลายเป็นเทรนขาลงแล้วก็มี Thunder ชี้ลงด้วยนะครับก็เลยทำให้มีแนวโน้มที่เป็นในทิศทางเดียวกันเราก็เลยตัดสินใจเข้าไม้นี้นะครับแล้วก็เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ใช้กันมาได้สักพักหนึ่งนะครับที่สามารถทำอะไรได้แบบยาวนาน3 2 1ละ โอ้โห win นะครับ มันดีดขึ้นไปนะครับแต่เราได้ราคาดีนะเราชนะไปตั้งแต่ไม้แรกนะครับจริงๆเราต้องมีไม้2นะครับถ้าแท่งเทียนมันขึ้นมาเป็นสีเขียวเพื่อรับเรานะครับเราจะเข้าไม้2ด้วยแท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะครับชัดเจนนะครับเส้น EMA 25 คือเส้นนี้ถ้าแท่งนี้ปิดสีเขียวนะครับเราจะเข้าแท่งที่3ด้วยนะครับไม้3นะครับเราชนะไม้แรกไปแล้วนะครับเพราะว่าราคาดีนะครับไม้2เราเข้าไม่ทันนะเราก็เลยได้เข้าไม้3เดี๋ยวมาดูกันว่า Thunder จะใช้งานได้ในช่วงนี้หรือเปล่าในเวลาอีก38วินาทีครับเพื่อนๆเหลือ15วินาทีนะเพื่อนๆโอ้โหปิ่มมากมาแกว่งตอนนี้พอดีเอาเป็นไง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 5 4 3 2 1 และ โอ้โห สวยงามนะครับ โอเคนะครับไม้นี้นะครับ สวยงามนะครับ เราได้มา 2 ไม้เลยนะครับ ไม้แรกเราก็ได้มานะครับนี่คือไม้ที่ 2 นะครับ แต่ตอนนี้เป็น 3,500 101,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูไม้ต่อไปนะครับ อันนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนปิดแล้วมีเส้นกลับตัวของ Bollinger Band วิ่งพาดเนื้อเทียนแบบนี้นะครับ แท่งต่อไปมีโอกาสลงมาดูกันนะครับเพื่อนนี่คือชุดที่ 2 ของเรานะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ 3 ก็แล้วกันนะครับ เพราะชุดแรกเราได้มา 2 ไม้เลย เพราะว่าเราได้ราคาดีนะครับ Thunder นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 2 1 และ โอ้โห win นะครับ win เหมือนกันนะครับ อันนี้เราได้ราคาดีด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาจาก 83,500 นะครับ ตอนนี้กลายเป็น 109,000 บาทนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับ เราจะจัดไปทัก 3 ไม้นะครับเหลืออีก 1 ไม้นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขเราจัดเลยนะครับอันนี้เราได้ราคาดีนะครับ เราจัดไปเลยไม้สุดท้ายของรอบนี้นะครับเป็น 20,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเพื่อนๆนะครับเหลือเวลาอีก 30 วินาทีนะครับ จะได้ปิดจ็อบหรือเปล่านะครับ 3 2 1 และ win นะครับ โอ้โห ปิด job นะครับ รอบนี้นะครับเราจัดไปได้ 3 ต้นแหละ แต่ว่า 3 ต้นก็จะเป็นต้นแรกเนี่ยเราได้มา 2 ครั้งนะครับประมาณ 17,000 กว่าบาท ต้นที่ 2 นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะได้มาอีก 8,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะครับ เราจัดไม้นี้ไปที่ 20,000 บาทนะครับ เราบวกกำไรมาที่ 17,000 ภาพรวมตอนนี้นะครับ เราเริ่มเทรดรอบนี้ที่ 17:09 น.นะครับ ไม้แรกบวกไป 8,831 บาท ไม้ที่ 2 บวกไป 8,831 บาทเช่นกันนะครับ ไม้ที่ 3 ก็บวกไป 8,831 บาท และไม้สุดท้ายเพื่อนเราบวกไปที่ 17,664 บาท รวมแล้วนะครับ รอบนี้เราจัดไปที่ 44,157 บาทครับเพื่อนๆนะครับ เราใช้เวลาแค่มันไม่ถึง 15 นาทีเลยเนี่ย ตั้งแต่ 17:09 น.นะครับ จนถึง 17:16 น.แค่นั้นเองนะครับ นี่คือศักยภาพของ Thunder นะครับ ใครอยากได้ Thunder ไปทดลองใช้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ เพื่อขอสคริปต์ Thunder ไปใช้แบบฟรีๆกับแอดมินได้เลย ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์ใครมีอะไรเสนอแนะก็ฝากแสดงความคิดเห็นแนะนำอ้ายเข้ามาได้นะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ